Hello everyone นะจ๊ะวันเนี้ยฉันซื้อมาแล้ว น้องอีได้ซื้อเซ็ตน้องหมีมาแล้วนะคะ น้องน่ารักมากเลย นี่คือทรงผมผู้ชาย เว้ยอันนี้อะไรอ่ะ อาจจะแบบอย่างนี้หน่อยนะคะนิดนึงเพราะว่าเป็นหวัดนี่ก็จะเป็นทรงผมผู้หญิง น่ารักมากแก อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะ ตรงนี้สิคะสามอันนี้เลยจ้า ลุกลุกลุก ต่อไปจะเป็นสูท อันนี้เลยจ้า ต่อไปจะเป็นกระโปรงของผู้หญิงจ้า ตรงนี้เลยจ้า ตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดนอนที่เราอีใส่อยู่คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตของมันนะคะ นี่เลยจ้า นี่ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวแจ็คเก็ตจักใจนะจ๊ะ ส่วนที่เหลือก็จะไม่มีแล้ว นี่คือหมวกนะคะโอ้ยทุกคน นี่คือหมวก ตรงนี้ก็จะไม่มี ตรงนี้ก็จะไม่มีนะจ๊ะ แต่ตรงนี้ค่ะ น้องมีค่ะ หรือเปล่าไม่รู้อันนั้นอะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะไม่มีนะจ๊ะ อันนี้มีจ้า มีอันนี้อันเดียว อันนี้ก็จะไม่มี ส่วนอันนี้ แว่นตาอันนี้เลยจ้า อันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เฮ้ย น้อง <coughs> ลูกค้าช่วยเราอีกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คืออันนี้นะคะ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย